สวัสดีครับเพื่อนๆครับติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับมิสวินนะครับทางช่องทีเด็ดมิสวินครับมาติดตามกันเหมือนเดิมค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทแม่งยังลุยกันสุดมันครับนักเตะแม่งก็กรอบกันไปดูสภาพกันว่าไหวไม่ไหวยังไงแต่ก็ทีมใหญ่น่าจะแบเบอร์อีกหรือเปล่าวันนี้ไล่เรียงกันเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับกับทีเด็ดมิสวินมิสวินฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับทั้งช่องทาง YouTube แฟนเพจ Facebook รวมไปถึงช่อง TikTok ก็ติดตามมิสวินในทุกช่องทางแล้วกันนะครับ ไลน์แอดก็ผ่านทางแอดบอลสี่ห้าหกมิสวินฝากด้วยนะครับแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือกดลิงก์ตรงนี้เข้ามาก็ได้กิจกรรม วี ไอ พี รวมไปถึงของรางวัลแจกมากมายนะครับก็มีแอดมินดูแลติดตามกันมาได้เลยครับและสำหรับกิจกรรมเสื้อสโมสรเกรดพรีเมียมวันนี้ก็มีมาแจกกันสิบตัวครับโดยกติกาก็จิ้มลิงก์ด้านล่างสอบถามได้เลยแอดมินเราดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรืออยากจะขอให้ถูกใจเนี่ยนะครับก็กดติดตามช่องไว้นะครับทีเด็ดมิสเตอร์วินครับก็ add มาที่บอลสี่ห้าหกนะครับ add ก่อนนะแล้วก็บอลสี่ห้าหกเพื่อนๆก็จะไม่พลาดการวิเคราะห์ในทุกวันแบบนี้จากมิสเตอร์วินครับทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ถ้ายังไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับพวกเราก็ขอแนะนำเลยครับในกลุ่มจะมีสิทธิพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่นี่ที่เดียว รับประกันบอลเต็งไม่ต่ำกว่าสามสิบตัวต่อวันบินไม่เข้าเคลมได้ทันที insurance อีก หกเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวไปคุยกันต่อในกลุ่ม add กันเข้ามาเลยแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แอดบอลสี่ห้าหกโดยเจ็ดคู่วันนี้นะครับก็ไล่เรียงกันไปครับเริ่มตั้งแต่สตุตการ์ดเจอกับอตาลันตานะครับบาเยิร์น มิวนิกเปิดบ้านรับมือเบนฟิก้าเฟเยนูร์ดพบซาวบวกครับอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลคู่นี้บิ๊กแมตช์เลยนะครับชัคเตอร์โดเนตครับจะเจอกับทางด้านของยังบอยนะครับคับบูสเจอกับแอสตันวิลล่าและปิดท้ายที่แชมเปี้ยนชิพหนึ่งคู่ครับลูตันทาวน์เจอกับคาร์ดิฟซิตี้เป็นเจ็ดคู่ที่มิสวินนำมาวิเคราะห์วิจารณ์ในคลิปนี้ครับเริ่มคู่แรกครับเพื่อนๆมาดูกันเลยครับม้าขาวสตุตการ์ดนะครับเกมรุกดีจริงๆครับสำหรับสตุตการ์ดแต่ก็วันนี้เจอศึกหนักเลยครับอตาลันตานะครับแต่ว่าอตาลันตาฤดูกาลนี้ไม่เดียวซะเลยนะครับในอ่า กัลโช่เซเรียอาของตัวเองนะขณะที่สตุตการ์ดเองวันนี้จะเล่นที่บ้านนะครับ เอ็ม เอช พี Arena เกมเตะตีสามตรงนะครับเจ้าถิ่นสตุตการ์ดดูดีกว่าเล็กน้อยครับต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า หรือว่าปอปานะครับโอ้ถ้วยนี้ทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยนะก็เอาจริงสตุตการ์ดก็ไม่ได้มาไปยุโรปเป็นสิบปีแล้วนะครับขณะที่อตาลันตาก็ หลายปีก็ไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับ ฟอร์มสามนัด ที่ลงเล่นไปของสตุตการ์ดนะครับทำได้ดีเลยชนะซาบวก สามศูนย์ เสมอสปาร์ตาปราก หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ ชนะยูเวนตุสได้ หนึ่งศูนย์ จะเสียหายนิดเดียวตรงเกมเจอกับปลากันเล่นในบ้านด้วยครับถ้าเป็นสามคะแนนโอ้ป่านนี้สามนัดเก้าแต้มเต็มสวยๆเลยครับสำหรับม้าขาวสตุ๊ตการ์ดส่วนอตาลันต้าเนี่ยเจออาร์เซนอลเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ อัดชักตาโดเน็ตได้นะครับ สามศูนย์ แล้วก็นัดที่แล้วพลาดเหมือนกันนะผมว่าเพราะว่าอ่าเล่นในบ้านแล้วทำได้แค่เสมอเซลติก ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของสตุ๊ตการ์ดในทุกถ้วยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับหลังจากแพ้บาเยิร์นไปขาดลอย ศูนย์สี่ กลับมาชนะอ่ายูเวนตุสได้ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะโฮไซคิว สองหนึ่ง เดเฟโพคาก็ชนะไกเซอร์มา สองหนึ่ง และก็ล่าสุดเสมอกับเลเวอร์คูเซ่นในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแบบไม่มีสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนอตาลันตาก็ถือว่ามาดีเลยทีเดียวชนะเวเนเซีย สองศูนย์ เสมอเซลติก ศูนย์ศูนย์ ในนัดที่แล้วนะครับถล่มเวโรนา หกหนึ่ง ชนะมอนซ่า สองศูนย์ แล้วก็ล่าสุดพลิกความคาดหมายครับบุกไปเยือนนาโปลีและชนะได้ สามศูนย์ ครับรับแล้วสวนจริงๆครับในส่วนของเกมชนะนาโปลีนะครับสตุ๊ตการ์ดเองไม่มีปัญหาในการจัดตัวผู้เล่นนะครับ มีแนวรับขาดอยู่คนหนึ่งก็คือทางล่างของยูเลนชาบูนะครับก็จะเป็นอาอาริชาเซครับที่จะลงทำหน้าที่แทนนะครับประตูจะเป็นอเล็กซานเดอร์นูเบิลนะครับแบ็คขวาเป็นฟาร์คโนมันซ้ายมักซิมิเลียนมิทเทิลสตัดนะครับคู่เซนเตอร์เป็นอองโทนี่ลูอูกับอาริชาเซนะครับ อ่ามิดฟิลด์ตรงกลางใช้อัตคารคาซารอครับแล้วก็อันเจโลซิลเลอร์เป็นตัวตัดเกมนะครับตัวขึ้นเกมริมเส้นมีเอนโซมิโยมีเจมี่เลเวลลิงมีคริสฟูลิตนะครับโดยที่คู่หน้าก็ยังมีทั้งเดนิสอุนดัฟแล้วก็ทางด้านของเอลบิลาตูเล่ที่เล่นดีมากรวมไปถึงต้องตกไปเป็นสำรองอย่างเอมดินเดเมโลวิชนะครับก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนี้อตาลันตาก็มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นอยู่บ้างนะครับจารุก้าสกามาก้าจอโจสโคลินีที่เป็นตัวหลักแล้วก็บาดเจ็บไปนะครับรวมถึงบาโกเบเชียนินี่นะครับก็อาจจะอยู่เพียงแค่บนมานั่งสำรองนะครับประตูเป็นมาโก้คาเนเชคคีนะครับแนวรับสามคนไว้ใจได้อยู่ที่เบลัสซิมซิตี้อีซักไฮแล้วก็เซเนก เซียดโคลาซินักนะครับ แบ็คขวาเป็นลาอูเบลาโนวาส่วนทางซ้ายใช้มาเตโอลุเจลีอ่าคู่กลางอดิสันกับมาเทนเดลูนตรงนี้ดีเลยแนวรุกก็ดูดีนะครับลูกแม่นยิงไปสองลูกใส่ทางด้านของ อ่านาโปลีจากฝูงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเล่นอ่าตัวลุกร่วมกับชาเดอร์แคเตเลเล่แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นมาเตโอเตเลกีตรงนี้ก็ดูดีครับเตเลกีอ่าเลเตกีได้พักในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซะด้วยนะเพื่อมาลงเล่นในเกมนี้เอาละถือว่าใกล้เคียงละแล้วก็อ่าบอลคู่นี้มีทีเด็ดทีขาดทั้งคู่นะ มิสวินมองว่าแม่งยิงกันเยอะกว่าเพื่อนๆคู่นี้น่าจะยิงนะและก็ขอเลือกชัยชนะหรือสามคะแนนไปที่ทางฝั่งของม้าขาวสตุ๊ตการ์ดยังชื่นชอบในคุณภาพพวกตัวเกมลุกทั้งตูเล่นะครับทั้งอุนดาฟหรือพวกตัวสนับสนุนอย่างคริสฟูลิตนะครับแล้วก็เจมี่เลเวลลิงครับมองไปที่สามคะแนนของเจ้าถิ่น ม้าขาวสตุ๊ตการ์ดครับมาตอนคู่ที่สองครับวัดใจกันหน่อยบาเยิร์น มิวนิกนะโอ้โห อยู่อันดับที่ ยี่สิบสามอ่ะในรอบ Elite ตรงนี้นะรอบ league stage วันนี้จะเปิดอาริอันส์อารีนารับมือเบนฟิก้าครับทีมแกร่งจากโปรตุเกสนะเกมเตะสามนาฬิกาตีสามนั่นแหละแต่ว่าบาเยิร์นดูดีกว่าเลยนะครับเป็นต่อถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็เกมสองเกมหลังในลีกเนี่ยบาเยิร์น rotation ค่อนข้างที่เยอะนักเตะไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตนะครับการเจอกันที่อาริอันส์อารีนาเนี่ยสี่นัดหลังเนี่ยบาเยิร์นกดทางด้านของเบนฟิก้าไปสามนัดเลยนะครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมในปีสองพันเจ็ดนู่นเลยนะครับเจอครั้งสุดท้าย สองพันยี่สิบเอ็ดบาเยิร์นชนะไป ห้าสอง เจอครั้งก่อนหน้านั้น สองพันสิบแปด บาเยิร์นกดไปอีก ห้าหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าบาเยิร์น ดูดีกว่าเบนฟิก้าในแง่ของสถิตินะครับแต่ว่าสามนัดในรายการนี้บาเยิร์นพลาดเองนะครับเก็บมาได้แค่สามคะแนนจากการถล่มดินาโมซาเกร็บแบบขาดลอยเก้าต่อสองพลาดแบบเต็มๆคือบุกบุกหนักเลยแต่ว่าโดนวิลล่าเนี่ยเฉือนชนะไป หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาแพ้แบบสู้ไม่ได้กับบาร์ซ่า หนึ่งสี่ ส่วนเบนฟิก้ามีหกคะแนนไม่ขี้เหร่เลยนะครับชนะทางด้านของเซเวนาเซเวด้ามาสองต่อหนึ่ง ชนะแอตมาดริด สี่ศูนย์ อันนี้เป็น masterpiece เลยแล้วก็ล่าสุดด้านไปแพ้เฟเยนูร์ดได้ซะอย่างนั้นครับ หนึ่งสาม เพราะฉะนั้นฟอร์มห้านัดหลังสุดบาเยิร์นดีอยู่แล้วไม่นับแชมเปี้ยนลีกนะครับอาสตุตการ์ด สี่ศูนย์ มาแพ้แชมเปี้ยนลีกให้กับบาร์เซโลนา หนึ่งสี่ นะครับถล่มโบคุม ห้าศูนย์ เดฟเวโพคาถล่มมาอีก สี่ศูนย์ ล่าสุดอัดยูโนนเบอร์ลินอีก สามศูนย์ ครับส่วนเบนฟิก้าก็ชนะสามนัดรวดมาเหมือนกันนะครับในพิมาอ่าพรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสนะครับล่าสุดชนะฟาเลนเซ่ สองหนึ่ง แต่ว่ายิงไม่เยอะนะสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในโปรตุเกสครับก็ชนะซันตาคาร่า สามศูนย์ อ่า ก่อนหน้านั้นในลีกก็ชนะลิโออัฟ ห้าศูนย์ นะครับมาสะดุดแพ้เฟเยนูร์ดเหมือนกัน หนึ่งสาม แล้วก็โปรตุเกสครับรอบก่อนหน้านั้นชนะเปวิเดม สองศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกของตัวเองผลงานดีอยู่แล้วนะครับ ตัวที่ขาดของบาเยิร์นก็ช่างแม่งเหอะครับซาซาโบอี้โยซิฟซานีซิตนะครับอเล็กซานดราพาฟโลวิชฮิโรกิอิโตะก็พวกนี้ครับลงไม่ได้แต่ว่าตัวหลักๆสิบเอ็ดคนแรกพร้อมบูครับประตูเป็นมานูเอลนอยเออร์อ่าแบ็คขวาจะกลับมาใช้คอลัดไลเมอร์นะครับได้พักในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนทางซ้ายอัลฟอนโซเดวิสเกมสุดสัปดาห์อ่าเล่นไปไม่เต็มเกมนะครับโดนเปลี่ยนออกคู่เซนเตอร์ คิมมินแจกับดาโยปาเมกาโน่นะครับตรงกลางมีโยโชคิมิดมีปอลินยานะครับแล้วก็ตัวลุกใช้ชุดนี้แน่นอนครับไมเคิลโอลิเซ่จามานมูเซล่าคิงซี่โกมันแฮร์รี่เคนโดยชุดตัวเปลี่ยนมีอีกสี่คนครับเป็นเลลอยซาเน่โทมัสมุลเลอร์แซคนาบี้และมาทิสเตลครับสุดๆจริงครับเกมลุกของบาเยิร์นแปดคนแม่งอยู่กันครบครับส่วนเบนฟิก้านะครับก็จะมีปัญหาอยู่บ้างพอสมควรครับจาลูก้าเปรสเตนี่เลนโดบาเลโลเตียโกกัวยาบาดเจ็บลงไม่ได้นะครับเกมนี้บรูโน่ลาเก้นะครับส่งทางด้านของอนาโตลีทรูบินนะครับเป็นประตูก็ไว้ใจได้นะตัวนี้แนวรับมีอเล็กซานดราบานะครับโทมัสอาราโชนิโคลัสโอตาเมนดี้แล้วก็อาบาโรเฟร์นันเดสอ่ามิดฟิลด์สามคนใช้ออกคุนคอกชูลาเลนติโนแล้วก็เฟดิกออเนสนะครับแล้วก็ตัวลุกมีอังเคลดิมาเรียวาเกลิสพาฟิลิดิสแล้วก็เคเลมอักตูโคกูครับยังเป็นรองเยอะครับบอกได้เลยว่าคุณภาพยังเป็นรองเยอะบางคนเนี่ย ยังไม่ถึงแล้วก็ตัวที่มันหมดสภาพสำหรับแชมเปี้ยนลีกนะนิโคลัสโอตาเมนดี้หรือว่าทางด้านของอาเกลดิบาเลียนะครับอาจจะได้ความเก่ามาช่วยแต่ความสดโอ้โหโดนพวก ตัวสดๆอย่างเซล่าไมเคิลโอลีเซ่โยโชคิมิดอย่างนี้เหนื่อยครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้น่าจะแลกหมัดยิงกันเยอะหนึ่งคู่แล้วกันครับสไตล์บาเยิร์นและจะเป็นเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกลุ้นสกอร์ที่สองของเสือใต้ซึ่ง มิสวินมองว่าบาเยิร์นจะชนะสองสกอร์เป็นอย่างน้อยนะครับคู่ที่สามครับเพื่อนๆไล่เลียงมาเป็นเฟเยนูร์ดครับเจอกับซาวบวกนะครับสองทีมรองหน่อยแล้วกันในถ้วยนี้นะเฟเยนูร์ดก็หนึ่งในทีมจากเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์นะครับเปิดบ้านรับมือซาวบวกครับทีมดังจากออสเตรียเกมจะเล่นที่เฟเยนูร์ดสตาดิโอนะครับบ้านของเฟเยนูร์ดเตะกันตีสามตรงอุ้ยเจ้าถิ่นเฟเยนูร์ดดูดีกว่าซาวบวก หนึ่งจุดศูนย์ เลยครับไปแฮนดิแคปไปไกลถึงอ่าหนึ่งเสาไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าการเจอกันของทั้งสองทีมก็ถือว่าเจอกันไม่บ่อยนะอ่ามีเจอกันที่บ้านของซาวบวกฤดูกาลสิบเก้าเนี่ยซาวบวกชนะเฟเยนูร์ดไป สามหนึ่ง แล้วก็เจอกัน สองพันยี่สิบสอง เป็นเฟเยนูร์ดชนะได้ สองหนึ่ง นะครับฟอร์มของเฟเยนูร์ดเจ้าถิ่นครับสามนัดในถ้วยนี้ สองนัดหลังเก็บหกแต้มมานี่เองฮะชนะเบนฟิก้ามา สามหนึ่ง ชนะกิโรนา สามสอง โดยที่ประเดิมนัดแรกด้วยการโดนเลเวอร์เซนอัดไปถึงศูนย์ต่อสี่นะครับอ๋อส่วนซาวบวกถึงว่าครับโดนต่อถึง หนึ่งจุดศูนย์ เลยทีเดียวเพราะว่าแพ้มาถึงสามเกมรวดแพ้สปาร์ตาปรากในเกมแรก ศูนย์สาม โดนแบรสอัดมา ศูนย์สี่ แพ้ดินโมซาเก็บ ศูนย์สอง แย่งยิงไม่ได้สักลูกเลยครับผลงานห้านัดหลังสุดของเฟเยนูร์ดนะครับไล่มาตั้งแต่ชนะโกอาเฮดอีเกิล ห้าหนึ่ง แล้วก็แชมเปี้ยนลีกชนะเบนฟิก้า สามหนึ่ง นะครับกลับไปพรีเมียร์ดัชชนะอูเทค สองศูนย์ แพ้จาก ศูนย์สอง แล้วก็ล่าสุดชนะเอซักอักมามา สามสอง ครับส่วนซาวบวกครับ อ่าเล่นในเกมลีกออสเตรียบุนเดสลีกาชนะไลดอฟอาทักมา สองหนึ่ง มาแพ้ซาเก็บ ศูนย์สอง ในแชมเปี้ยนลีกนะครับมาเสมอโวล์ฟเบอร์เกอร์ ศูนย์ศูนย์ อ่าเล่นออสเตรเลียครับนะครับชนะ ดับเบิลยู เอส จี วันเทน สามศูนย์ นะครับถล่มไปขาดเลยแล้วก็เกมล่าสุดในออสเตรียบุนเดสลีกาเสมอกับกาเซอร์ เอ เค ไป ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ยังไม่ดีเท่าไหร่สำหรับซาวบวกนะเฟเยนูร์ดทีมดังจากเนเธอร์แลนด์นะครับเกมนี้จะขาดจอแดนโลทอมบ้าอายาเซอุเอดะแล้วก็ซันติโกคิมิเนสที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับประตูจะเป็นทิมอนเวเลรอยเทอร์นะครับแนวรับแบ็คขวา ฮิเวโรลีดนะครับส่วนทางซ้ายเป็นเดวิดฮันโก้คู่เซนเตอร์เป็นทางด้านของเกโนทาวเนอร์กับจอแดนโลตัมบ้านะครับมิดฟิลด์คู่กลางสองคนใช้อันโทนี่ชิบูมิลัมโบจับคู่กับควินเทนทิมเบอร์แนวรุกสามคนมีอิบราฮิมออสมานควางฮีบอมนะครับแล้วก็อีกอร์ไปเซาหน้าเป้าเป็นจูเลียนคารันซ่าครับก็มีความอันตรายอยู่พอสมควรส่วนเซาบวกเนี่ยนะครับกุนซืออย่างเปปินไลเดอร์นะครับผลงานรอบนี้ไม่ดีเลยแพ้มาสามนัดรวดนะครับ จะขาดทางด้านของลิซันเดอร์ชลาเกอร์โยฮันกาดูติดโทษแบนลงไม่ได้ด้วยตัวเจ็บมีอามาเดคิชนะครับอ่ามาเลียสเคียกาดนะครับทาคุมุคาวามุระนะครับโอ้โหตัวเจ็บเพียบเลยอ่ะกาซูเดียกิเต้ไบรอันโอโคเฟอร์นันโดนะครับแล้วก็เปต้าลัชคอฟครับพวกนี้เจ็บเพียบเลยเดี๋ยวขอดูสิบเอ็ดผู้เล่นหน่อยครับประตูเป็นยานิกบราสวิตนะครับแนวรับ back four เป็นแลนโดมอร์กาล่าคามิลปีอันคอสกี้แซมสันไบดูแล้วก็อเล็กซ่าเตอร์คิชนะครับอ่ามิดฟิลด์ตรงกลางสามคนมีแบตบิลสตุปนะครับมามาดี้ เดียบูมแล้วก็ทางด้านของบ๊อบบี้คลาร์กครับแนวรุกมีอดัมดากิมคาริมโกนาเต้แล้วก็ออสการ์กรูกอ่าโอเคก็ยังพอได้อยู่นะผมยังมองว่าเอาจริงคุณภาพผู้เล่นใกล้เคียงกันครับผมว่าใกล้เคียงกันมิสวินมองว่าอ่าอ่าเฟเยนูร์ดไม่ได้ดีกว่าซาบวกขนาดนั้นนะในแง่ของคุณภาพผู้เล่นเอาล่ะกำลังใจอาจจะใช่อ่าซาบวกแม่งแพ้มาเยอะละนะครับอาจจะมี rotation มีเปลี่ยนแต่ว่าแล้วก็บุกไปเยือนด้วยที่จะเอาเฟเยนูร์ดเป็นเป็นต่อนะแต่ว่าหากมองคุณภาพผู้เล่น มิสวินยังเชื่อว่าซาวบวกเองก็ผ่านเวทีระดับแชมเปี้ยนลีกมาโดยตลอดจะสู้กับเฟเยนูร์ดได้อย่างสนุกและก็มองว่าเกมนี้มีลุ้นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยของซาวบวกนะครับคู่นี้มิสวินว่ายิงกันไม่เยอะละครับเกมอืดๆครับไม่ใช่ตัวทีมคุณภาพในเรื่องเกมรุกเท่าไหร่นะครับเผลอๆยันได้ด้วยจะจบที่สกอร์ ศูนย์ศูนย์ ครับมาที่คู่ใหญ่ครับบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้เลยก็ว่าได้ครับอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านรับมืออาร์เซนอลนะครับเกมจะเล่นที่บ้านของอินเตอร์มิลานครับจูเซเป้เมอาซาซาดิโอนนะครับทั้งสองทีมก็ถือว่าผลงานโอเคนะอินเตอร์อยู่อันดับที่เจ็ดของตารางอีลิทนะครับชนะสองเสมอหนึ่งเช่นเดียวกับอาร์เซนอลมีเจ็ดคะแนนเท่ากันนะครับเอ่อแฮนดิแคปออกมาครับไม่มีใครต่อใครรองครับราคาออกมาที่อินเตอร์มิลานดูดีกว่านิดๆแล้วกันนะครับเป็นต่อเสมอแล้วกันห้านัดอ่าสามนัดหลังของอินเตอร์มิลานในถ้วยนี้เนี่ยนะครับอ่าเริ่มตั้งแต่ไม่แพ้ซิตี้ก่อนครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ เกมนั้นสำคัญนะครับแล้วก็มากดสองทีมที่เอ่อเรียกว่าอินเตอร์ดูดี ดูดีกว่าเยอะอย่างทางด้านของเซเวน่าสเวด้า สี่ศูนย์ แล้วก็ชนะยังบอยได้อีก หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนอาร์เซนอลก็ดีไม่แพ้กันละครับสะดุดด้วยการเสมออตาลันต้าหน่อยหนึ่งศูนย์ศูนย์แต่ก็มาชนะเปเช สองศูนย์ แล้วก็ชนะชัคตาโดเน็ต หนึ่งศูนย์ มาดีทั้งคู่นะครับห้านัดหลังสุดอินเตอร์ดูดีเลยนะครับชนะเวเนเซียมาล่าสุด หนึ่งศูนย์ ถล่มเอมโปลี สามศูนย์ ไล่บี้กับยูเว่เสมอกันมาสุดมัน สี่ต่อสี่ นะครับมีชนะยังบอยในแชมเปี้ยนลีก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะโรม่ามาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนอาร์เซนอลล่าสุดสะดุดด้วยการแพ้นิวคาสเซิล ศูนย์หนึ่ง คือตัวไปเจ็บไปแบนเยอะนะชนะเปสตันในลีกครับ สามศูนย์ เสมอลิเวอร์พูลมา สองสอง แชมเปี้ยนลีกชนะชัคตาโดเน็ต หนึ่งศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเหลือสิบคนแพ้บอร์นมัธ ศูนย์สอง ก็มีสะดุดไปพอสมควรอินเตอร์มิลานซิโมเน่อินซากี้นะครับตัวเล่นขาดแค่คาร์ลอสออสคุโซคนเดียวที่เหลืออยู่กันครบและตัวดีซะด้วยครับประตูเป็นยานซอมเมอร์แนวรับสามคนใช้แบงจาแมงปาวาสเตฟานเดฟรายและอเลสซานโดบลาสโตนี่นะครับเหนียวแน่นหนึบเลยวิ่งขวาเร็วชัดเจนครับเดเชตดุมฟีซ้ายเป็นเฟเดริโกดีมาโกจอมเทคนิคนะครับแล้วก็ ตรงกลางสามคนใช้นิโคล่าบาเลล่านะครับฮาคานชนาโนกูลและเฮลิกมาคิตยานที่ได้พักในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคู่หน้าโคตรดีครับมาโกนาตวิดกับเมดี้ตาเรมี่ขณะที่อาร์เซนอลมีปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บนี่แหละนะครับทั้งคิแลนทีนี่โทมิยาสึเจ็บยาวไปเลยล่าสุดเสียริคาโดคาลาฟิออลี่ไปอีกนะครับรวมไปถึงมาตินโอเดนการ์ดห้องเครื่องกัปตันทีมยังไม่พร้อมที่จะลงเล่นในเกมนี้ประตูจะเป็นดาบิดลายานะครับแนวรับมีเบนไวท์วิลเลียมซาลีบากาเบรียลมากันเยสและก็ซินเชนโกจะยืนแบ็กซ้ายนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางก็จะเป็นทางด้านของอ่าดิแคนไลส์นะครับจอร์จินโยแล้วก็โทมัสปาเต้ครับโดยมีมิเกลโมริโนเป็นตัวสอดแทรกแนวรุกสามคนจะเป็นทางด้านของอ่าเลนโดทอสซาหนึ่งละนะครับแล้วก็บุกโยซาก้านะครับรวมไปถึงคายฮาเฟิร์ดโดยมีลาฮิมเซอร์ลิงแล้วก็กาเบรียลเคซุสเป็นตัวสลับสับเปลี่ยนเอาละบอลแลกหมัดครับบอลคู่นี้ดูแล้วถ้าจะสนุกครับซื้อยิงเยอะไปเลยดีกว่าเพราะเป็นบอลแลกหมัดทั้งคู่แต่มิสวินยังเชื่อว่าอินเตอร์มิลานมีความเฉียบคมกว่าแล้วก็คุณภาพผู้เล่นไม่ได้เป็นรองอาร์เซนอลชุดนี้ครับความลงตัวของอินเตอร์ก็มีซะด้วยยังมองว่าปิดประตูแพ้ของอินเตอร์มิลานให้เลือกชิมอินเตอร์แล้วกันนะครับถ้าจะมีผู้ชนะมิสวินยังมองว่าจะเป็นเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับมาต่อกันที่คู่ที่ห้านะครับ ชักตาจะเปิดบ้านรับมือยังบอยครับก็เป็นสองทีมที่น่าจะใส่กันสนุกเหมือนกันนะมันมันใกล้เคียงกันอะนะครับเก่งเล็กเจอเก่งเล็กแหละนะครับชักตาโดเน็ตนะครับ จะเปิดบ้านที่เวสซินอารีนานะครับจะเล่นที่สนามกลางครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีโดยมีอ่ายังบอยนะครับบุกมาเป็นทีมเยือนครับก็แฮนดิแคปออกมาเป็นที่ชักตาโดเน็ตครับดูดีกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ดูดีกว่านิดๆครับครึ่งเสาไฟฟ้า สถานการณ์ของสามนัดที่ผ่านมาชักตาโดเน็ตเก็บได้แต้มเดียวนะครับเสมอโบโลญญาในเกมแรก ศูนย์ศูนย์ แพ้อตาลันตา ศูนย์หนึ่ง แพ้อาร์เซนอล ศูนย์หนึ่ง ขณะที่ยังบอยยังไม่ชนะใครเลยครับและยิงไม่ได้ซะด้วยโดนไปหนักๆเลยวิลล่าแพ้วิลล่า ศูนย์สาม แพ้บาซ่า ศูนย์ห้า และก็แพ้อินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง นะครับแน่นอนว่าพอเป็นเกมในยูเครนพรีเมียร์ลีกครับชักตาโดเน็ตก็เป็นทีมระดับท็อปๆอยู่แล้วนะครับล่าสุดก็ชนะทางด้านของโอเดซ่ามา สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นยูเครนครับชนะซอยาลูฮานมา หนึ่งศูนย์ เสมอดินาโมเคียฟในทีมแกร่งมาเลย หนึ่งหนึ่ง นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่แล้วแพ้อาร์เซนอลมา ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะโคลอสโควาลิฟกามา ศูนย์หนึ่ง ในยูเครนพรีเมียร์ลีกนะครับนั่นก็เป็นห้านัดหลังสุดของอ่าชักตาโดเน็ตนะครับส่วนยังบอยทีมเยือนนะครับเล่นในสวิสซูเปอร์ลีกล่าสุดก็เจอของแข็งครับเสมอกับ เอสซีซูริกมา ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะบาเซิลมาได้ สามสอง นะครับแล้วก็มีแพ้ลูกาโน่ ศูนย์สอง แพ้อินเตอร์มิลานในแชมเปี้ยนลีกตรงนี้ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ชนะลูเซิร์น สองหนึ่ง นะครับห้านัดหลังก็มีสะดุดแพ้ไปถึงสองเกมครับสำหรับยังบอยส์นะครับ ชักตาโดเน็ตเกมนี้น่าจะเน้นเต็มที่ครับสำหรับกุนซืออย่างมาริโอปูซิชนะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของอันดับของรอบ elite ตรงนี้เพื่อเงินรางวัลไปด้วยนะครับ มีตัวเจ็บเป็นติมูพูซันคอฟครับ ในทวารดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปี คนเดียวเพราะฉะนั้นเกมนี้วางตัวหลักๆได้นะครับดิมิโทลิสนิกครับจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับ back four จากซ้ายไปขวาเป็นเปโดเอนดิเก้มิโคลา มัตวินเยนโกนะครับวาเลรี่บอดานแล้วก็ทางด้านของยูคิมโคโนเปียครับ มิดฟิลด์คู่กลางสองคนใช้อาเตมบอนดาเรนโกกับดิมิโตคริสคิฟนะครับตัวลุกมีอเล็กซานเดอร์ซุปคอฟจอร์จี้ซูดาคอฟแล้วก็อีกันอิกินาโรนะครับเป็นบราซิเลียนแล้วก็หน้าเป้าเป็นดานิโลซิการครับก็ถือว่าดูดีอันตรายใช้ได้เลยทีเดียวยังบอยมีปัญหาก็คือยังยิงไม่ได้ในเกมในเกมแชมเปี้ยนลีกเลยแล้วก็ล่าสุดก็เจ้าแบบไม่มีสกอร์กับ เอฟ ซี ซูริกมาด้วยนะครับปัญหาของพวกเขาก็คือตัวเจ็บเยอะเกินไปครับโยเอลมอนไตโรนะครับว่าตัวเก่งเนี่ยไปติดโทษแบนจากใบเหลืองสะสมนะครับรวมไปถึงทางด้านของโมเมดกามาล่าตองกีซูกรูไซดี้ยังโกพัทริกพีไฟเฟอร์ อ่าฟาซิเน่กองเต้อับดุลคอนเต้นะครับรวมไปถึงมิเกลชัยว่าครับพวกนี้เดี้ยงทั้งหมดนะครับกุนซืออย่างทางด้านของมาแชงก็อ่าโอ้โหเจ็บไปเยอะครับประตูจะเป็นดาวิดบัสมูนะครับแนวรับมีเลวินบลัม อ่าซันโดลาแปนะครับมีลอริสเบนิโตแล้วก็ยาอองฮาชามนะครับเป็นสี่ back four มิดฟิลด์คู่กลางวางฟิลิปอูกลินิชกับลูคัสลาโคมี่ครับโอ้ตัวลุกตัวลุกดูขี้เหร่ไปเลยนะครับเพราะตัวเจ็บมันเยอะจริงๆครับอลันวินิซิอุสคาซิสคาซิออสอิเมรีอิบริมา คอลลี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นซิวันกองบูล่านะครับไม่ไหวครับ เอ่อตัวเจ็บเยอะจนเกินไปคู่นี้ก็มิสวินมองว่ายิงไม่เยอะแล้วกันแล้วก็จะเป็นชัคตาโดเน็ตที่เฉือนเอาชนะไปได้ครับไม่มีอะไรมากครับอ่าบอลใกล้เคียงกันชัคตาคุณภาพก็ไม่ได้เป็นรองยังบอยยังบอยตัวเจ็บเยอะน่าเป็นสามคะแนนของชัคตาโดเน็ตครับอีกหนึ่งคู่ครับไปดูทางด้านของ แอสตันวิลล่ากันบ้างครับสิงห์พยองจะบุกเยือนคลับบรูซครับสิงห์พยองผลงานดีเลยนะครับชนะสามนัดรวดและเชื่อว่าเกมนี้วิลล่ายังเน้นครับคือเอาชัวร์ๆทำไปเล่นไปเนี่ยได้อีกสามแต้มเป็นสิบสองคะแนนเต็มนี่ชนะรวดนี่แทบจะการันตีเป็นหนึ่งในแปด ในกลุ่มบนได้เลยนะครับแล้วบุกไปเยือนไม่หนักซะด้วยเพราะคลับบรูซเองก็ทีมจากเบลเยียมก็ยังต่อกรอะไรลำบากในเวทียุโรปแบบนี้นะครับเกมจะเล่นที่บ้านของคลับบรูซที่แยนเบเดลสตาดิโอนะครับเกมเตะเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเตะเร็วนะคู่นี้แอสตันวิลล่าบุกมาต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า หรือว่าปอปลาครับ ทั้งสองทีมไม่เคยพบกันในเกมยุโรปนะครับ คลับบรูซเองสามนัดในถ้วยนี้แพ้ดอร์ทมุนด์มา ศูนย์สาม ชนะสมการ์ดมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เอซีมิลาน หนึ่งสาม เจอทีมใหญ่จอดครับสำหรับคลับบรูซส่วนวิลล่านี่โคตรดีครับชนะยังบอย สามศูนย์ ชนะบาเยิร์น หนึ่งศูนย์ แล้วก็ตบโบโลญญาในเกมล่าสุดมาอีก สองศูนย์ นะครับ ห้านัดหลังสุดของคลับบรูซในลีกมันดีอยู่แล้วครับชนะ โอ เอช ลูเวนนะครับ หนึ่งศูนย์ ชนะเบลิเซน บิลเซน หกหนึ่ง ในเบลเยียมครับนะครับชนะอันเดอร์เลตมาได้ด้วย สองหนึ่ง นะครับแพ้เอซีมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่งสาม แล้วก็ชนะเวสโลมา สองหนึ่ง ส่วนวิลล่าน่ะสะดุดไปสองเกมครับล่าสุดแพ้สเปอร์ หนึ่งสี่ อันนี้จัดเต็มนะแต่ว่าเอ่อ บอลบอลแลกหมัดกันนะครับแล้วก็แพ้สเปอร์ไป หนึ่งสี่ นำก่อนด้วยแพ้พาเลตมา หนึ่งสอง ในลีกครับตกรอบไปแล้วเสมอบอลมัด หนึ่งหนึ่ง นะครับ สามเกมหลังสะดุดมาสำหรับวิลล่ามีชนะโบโลญญา สองศูนย์ ในแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ชนะฟูลแลม สามหนึ่ง คลับบรูซเองนิกกี้ฮาเยนนะครับเอ่อล่าสุดชนะ โอ เอช ลูเวนมาในสุดสัปดาห์แต่ว่าตัวเก่งอย่างราฟาเอลออนเยดิก้านะครับเอ่อเพลย์เมเกอร์คนสำคัญเลยติดโทษใบแดงจากเกมนัดที่แล้วที่แพ้มิลานจะลงไม่ได้นะครับ สี่สี่สอง ครับอ่าประตูเป็นซิมงมิโยเล่นะครับแนวรับมีจอกินเชส อ่าโอเฮลออดอนเยสแล้วก็แบดอนแมคเคลลี่แบ็กซ้ายเป็นมักซิมเดกุยแปรครับมิดฟิลด์ริมเส้นขวาซ้ายเป็นเชดินทาวบี้กับคริสตอสโซลิสนะครับมิดฟิลด์คู่กลางวางทางด้านของอาดอนจอชอรี่แล้วก็เคสเปอร์นิวเซนหน้าต่ำเป็นฮานฟานาเกนแล้วก็หน้าเป้าเป็นเฟรานคุดก้าครับขณะที่วิลล่าครับอุไนเมลี่ขอตัวที่ดีที่สุดแล้วกันครับประตูจะเป็นเอเมนิเลโนมาติเนส แบ็คขวาเป็นเอชลีคอนซ่าซ้ายลูกาดีนคู่เซนเตอร์ยังคงต้องเป็นทางด้านของติโก้คาร์ลอสกับ ปาอูตอเลสต่อไปนะครับมิดฟิลด์ตรงกลางสามคนจอห์นแม็กกินอามาดูโอนาน่าแล้วก็ยูริเตเลมองดูดีเลยทีเดียวครับตัวลุกมีจาคอบแรมซี่มอร์แกนโรเจอร์และโอลิวัตกินครับก็น่าจะเป็นตัวที่ดีที่สุดของวิลล่าดูแล้วมิสวินมองว่ายังไงวิลล่าก็ดูดีกว่าครับอาจจะยิงไม่เยอะในเกมนี้ครับเพียงพอต่อการบุกไปชนะและก็เป็นสามคะแนนสำคัญที่วิลล่าจะชนะสี่นัดรวดครับชี้ชัดฟันธงไปที่แอสตันวิลล่าบุกชนะคลับบูสครับปิดท้ายคู่สุดท้ายนะครับโยมาแชมเปี้ยนชิพสักหนึ่งคู่แล้วกันครับลูตันทีมอันดับยี่สิบเอ็ดของตารางเจอกับคาร์ดิฟนะครับซึ่งก็ไม่ได้ดีกว่าครับอันดับสิบเจ็ดของตารางเกมจะเตะสามนาฬิกาครับเล่นที่บ้านของลูตันเคนนิเวิร์ดโรดนะครับลูตันดูดีกว่า ศูนย์จุดห้า หรือว่าครึ่งเสาไฟฟ้าก็ก็ชัดเจนนะครับว่าพอคุณภาพใกล้กันแล้วก็ลูตันกลับมาเป็นเจ้าถิ่นนะครับซึ่งอ่าห้าเกมหลังกลายเป็นคาร์ดิฟดูดีกว่านะคาร์ดิฟบุกมาชนะได้สามครับเสมอหนึ่งแล้วก็ลูตันชนะหนึ่งในการเจอกันห้าเกมหลังของทั้งสองทีมเพียงแต่ถ้าว่าหนึ่งในเกมที่ลูตันชนะได้เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองครับลูตันเอาชนะคาร์ดิฟไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าผลงานทั้งคู่ไม่อ่าลูตันแย่กว่านะครับล่าสุดก็เสมอเวสต์บรอมมา หนึ่งหนึ่ง แพ้โคเวนตี้มา สองสาม แพ้ซันเดอร์แลนด์ หนึ่งสอง ชนะวัตฟอร์ด สามศูนย์ แล้วก็แพ้เชฟยู ศูนย์สอง ครับนี่คือห้านัดหลังชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สามครับขณะที่คาร์ดิฟครับยังดูดีครับชนะนอริชมา สองหนึ่ง เสมอเวสต์บรอม ศูนย์ศูนย์ ชนะปอร์ตสมัต สองศูนย์ ถล่มพีมัตขาดลอยเลยครับ ห้าศูนย์ แล้วก็เสมอบริสตอลซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครในห้าเกมหลังสุดนะครับแต่ว่าคุณภาพผู้เล่นก็ไม่ขาดกันเท่าไหร่ครับ เกมนี้เนี่ยลูตันจะมีโทมัสโฮมกับแอลฟี่ดอสตี้นะครับสองตัวที่พ้นโทษแบนกลับมาดอสตี้นี่ขึ้นตอนขึ้นพรีเมียร์ลีกก็ลงเป็นตัวจริงด้วยนะครับแล้วก็จะมีคาตันมอริสแจคอบบาวตาฮิชชองครับโอ้ยตัวที่ยังคุ้นหูในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ลงเล่นกันเยอะเลยทีเดียวส่วนคาร์ดิฟครับปัญหาคือตัวเจ็บเยอะไปหน่อยครับอารอนแรมซี่ คิออนเอเตเต้นะครับเลียวตาโรซึโนดะโจลัสเซลครับมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็อเล็กซ์โรบินสันก็ยังไม่พร้อมในเกมนี้เหมือนกันนะครับตัวที่ดีที่สุดก็เป็นคาลัมโรบินสันครับยืนหน้าเป้าแล้วก็จะมีลูบินโควิลครับยืนเป็น playmaker อยู่ด้านหลังลูตันอาจจะดูแย่ในช่วงของผลการแข่งขันแต่พอมาดูในแง่แง่ของคุณภาพผู้เล่นถือว่าไม่ห่างกันนะครับมิสวินชี้ชัดฟันธงไปที่เจ้าถิ่นลูตันครับไทชองทีเด็ดจะเอาชนะคาร์ดิฟได้เป็นอย่างน้อยในเกมนี้นะครับสามคะแนนจะเป็นของลูตันแล้วกันแล้วก็เฉินเฉือนครับคู่นี้ยิงกันไม่เยอะจะเป็นสามแต้มของลูตันนะครับมิสวินให้ทีเด็ดสามตัวนะครับให้ซุปกาดชนะอตาลันตาแน่ๆครับอันนี้เทไปที่ซุปกาดได้เลยครับจะเป็น วี ไอ พี นะครับแล้วก็บาเยิร์น มิวนิกจะถล่มเบนฟิก้ารวมไปถึงแอสตันวิลล่าจะบุกชนะคลับบรูซครับ สรุปอีกทีนะครับเจ็ดตัวครับซุปกาดครับจะชนะอตาลันตาบาเยิร์นจะชนะเบนฟิก้านะครับซาบวกจะไม่แพ้เฟเยนูร์ดเป็นอย่างน้อยอินเตอร์จะเฉือนชนะอาร์เซนอลเช่นเดียวกับชัคตาโดเนตจะชนะยังบอยนะครับแอสตันวิลล่าจะบุกเก็บสามแต้มเหนือคลับบรูซและแชมเปี้ยนชิพอังกฤษลูตันจะชนะคาร์ดิฟครับนั่นคือคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับทีเด็ดมิสวินนะครับทางช่องทีเด็ดมิสวินในคลิปนี้แล้วกันนะครับช่วงท้ายครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกช่องทางของทีเด็ดมิสเตอร์วินกับทีมงานนะครับแล้วก็ฝาก add ไลน์ของทีมงานด้วยครับที่แอดบอลสี่ห้าหกนะครับแอดบอลสี่ห้าหกครับแอดมินเราดูแลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงคลิปนี้ดูบอลให้สนุกครับเจ็ดคู่ฝากวิเคราะห์วิจารณ์ไว้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้คลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย